สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ของระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนกันในเนื้อหาวันนี้นะคะนักเรียนเตรียมอุปกรณ์การเรียนให้พร้อมค่ะสมุดปากกา นะคะเตรียมให้พร้อมเลยค่ะ และก็เครื่องมือในการสร้างรูปเลขาคณิตด้วยค่ะ ไม้บรรทัดค่ะ ดินสอ ยางลบ วงเวียน และก็ไม้โปรเทคเตอร์ชนิดครึ่งวงกลมค่ะ เตรียมให้พร้อมไว้ทุกคาบเลยนะคะที่เราเรียนกันในสัปดาห์นี้ค่ะ ทีนี้เมื่อนักเรียนเตรียมความพร้อมเสร็จแล้วนักเรียนมาเขียนลับสมองค่ะให้นักเรียนเขียนวันที่และก็ลับสมองนะคะแบ่งครึ่ง1ถึง4 5ถึง8ตามแพทเทิร์นเลยค่ะ แบ่งครึ่ง1ถึง4 5ถึง8ค่ะ เขียนเสร็จแล้วใช่ไหมคะ โอเคค่ะทีนี้เรามาเริ่มต้นในการลับสมองข้อแรกเลยค่ะ ข้อที่ 1 d หาร12เท่ากับ12ค่ะ d หาร12เท่ากับ12หาค่า d ค่ะ ข้อที่2ค่ะ g หาร7เท่ากับ12ค่ะ g หาร7เท่ากับ12หาค่า g ค่ะ ข้อที่3 m หาร4เท่ากับ16ค่ะ m หาร4เท่ากับ16ค่ะหาค่า m ค่ะ ทันไหมคะ3ข้อ ยังไม่ทันใช่ไหมคุณครูรอค่ะ โอเคนะคะข้อต่อไปค่ะ ข้อที่4 k หาร9เท่ากับ18ค่ะ k หาร9เท่ากับ18ค่ะหาค่า k ค่ะ ข้อที่5ค่ะ n หาร12เท่ากับ21ค่ะ n หาร12เท่ากับ21หาค่า n ค่ะ ข้อที่6ค่ะ w หาร9เท่ากับ81ค่ะ w หาร9เท่ากับ81ค่ะ หาค่า w นะคะ ข้อที่7ค่ะ t หาร9เท่ากับ9ค่ะ t หาร9เท่ากับ9หาค่า t ค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ P หาร 7 เท่ากับ 21 P หาร 7 เท่ากับ 21 หาค่า P ค่ะ finish แล้วใช่ไหมคะ 8 ข้อ เมื่อนักเรียน finish และนักเรียนเสร็จแล้วนะคะ เตรียมปากกาแดงค่ะ แล้วมาตรวจพร้อมๆกันค่ะ ถูกใส่ 1 ผิดใส่ 0 นะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ d หาร 12 เท่ากับ 12 เราจะหาค่า d นะคะ ในค่า d ตัวนี้ดูนะคะ ตัวนี้คือหารใช่ไหมคะ เราจะย้ายมาขวามือเป็นคูณใช่ไหมคะ ก็จะกลายมาเป็น 12 คูณ 12 ผลลัพธ์ก็จะได้คำตอบก็คือ 144 ค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ g หาร 7 เท่ากับ 12 g หาร 7 เท่ากับ 12 เราย้ายมาคูณค่ะ คูณด้วย 7 ก็จะได้เท่ากับ 84 ค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ m หาร 4 เท่ากับ 16 เราย้ายข้างมาค่ะ ก็จะกลายมาเป็น 16 คูณ 4 16 คูณ 4 ผลลัพธ์ก็คือ 64 ค่ะ โอเคนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 4 k หาร 9 เท่ากับ 18 เราก็เอา 18 คูณ 9 ได้เท่ากับ 162 ค่ะ ข้อที่ 5 ค่ะ ได้เท่ากับ 252 ค่ะ 21 คูณ 12 ข้อที่ 6 ค่ะ W หาร 9 เท่ากับ 81 ย้ายข้างค่ะ 81 คูณ 9 ได้เท่ากับ 729 ค่ะ ข้อที่ 7 T หาร 9 เท่ากับ 9 ย้ายข้างค่ะ ก็จะกลายมาเป็น 9 คูณ 9 ค่า t ก็จะเท่ากับ 81 ค่ะ ข้อที่ 8 ค่ะ p หาร 7 เท่ากับ 21 ย้ายข้างค่ะ 21 คูณ 7 ก็จะได้เท่ากับ 147 ค่ะ มีใครถูกบ้างไหมคะ มีใครถูกหมดคะ มีไหมคะ เก่งมากๆค่ะ มีคนที่ไม่ถูกเลยมีไหมคะ ทั้ง 8 ข้อ ไม่เป็นไรค่ะ เราจะทบทวนกันไปเรื่อยๆนะคะ ในเรื่องของการคูณการหาร หาค่าตัวแปร เราจะทบทวนไปเรื่อยๆในการลับสมองค่ะ ต่อไปค่ะ เมื่อนักเรียนลับสมองเสร็จแล้วนะคะ คุณครูจะมาเฉลยในงานเก่านะคะ ในเรื่องของการสร้างรูปให้เท่ากับขนาดของมุมที่กำหนดให้ หรือเท่ากับรูปภาพที่กำหนดให้นั่นเองค่ะ ทีนี้ในข้อที่ 1 ค่ะ ดูนะคะ เขาบอกว่าสร้างรูปมุม ABC ให้มีขนาดเท่ากับมุม MON ที่กำหนดให้ เราจะมาสร้างรูป ABC ให้มีขนาดเท่ากับรูป MON ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ค่ะ ลากรังสี AB ให้ยาวพอสมควรค่ะ โอเคนะคะ ขั้นตอนที่ 2 ค่ะ กางวงเวียนรัศมียาวพอสมควรค่ะ จากรูปที่กำหนดให้ใช้จุด O เป็นจุดศูนย์กลางค่ะ ซ้ายมือนะคะ ใช้จุด O เป็นจุดศูนย์กลาง เขียนส่วนโค้งตัดที่รังสี ON และรังสี OM ที่จุด E และจุด R ตามลำดับค่ะ ได้นะคะ ซ้ายมือเราวัด แล้วก็ขีดเส้นไว้ก่อนค่ะ ขั้นตอนที่ 3 ค่ะ ให้นักเรียนกางวงเวียนรัศมียาวเท่ากับความยาวของส่วนของเส้นตรง OE ค่ะ ดูซ้ายมือนะคะ ส่วนของเส้นตรง OE กางวงเวียนให้เท่ากับจุดที่เราวาดไว้ในขั้นตอนที่2อะค่ะ ใช้จุด A เป็นจุดศูนย์กลาง ใช้จุด A เป็นจุดศูนย์กลางหมายความว่าเราจะย้ายมาอยู่ฝั่งขวามือค่ะ โอเคนะคะ เขียนส่วนโค้งตัดที่รังสี AB ที่จุด S ต่อไปค่ะ ขั้นตอนที่ 4 กางวงเวียนรัศมียาวเท่ากับความยาวของส่วนของเส้นตรง ER ค่ะ โอเคนะคะ ใช้จุด S เป็นจุดศูนย์กลางค่ะ เขียนส่วนโค้งตัดส่วนโค้งแรกที่จุด C ค่ะ ตามภาพเลยค่ะ ขั้นตอนที่ 5 ค่ะ ให้เราลากรังสี AC จะได้ ABC ที่ความยาวมุม ABC เท่ากับความยาวมุม MON ตามต้องการเลยค่ะ ในรูปภาพนี้ เราจะได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในข้อที่ 1 เห็นนะคะ รูปภาพซ้ายมือคือโจทย์ให้มา ขวามือคือรูปภาพที่เราสร้างขึ้นมา โอเคนะ ทันไหมคะ ต่อไปค่ะ ในข้อที่ 2 เราเฉลยข้อที่ 2 นะคะกำหนดส่วนของเส้นตรงยาว A หน่วยและให้ KLM ให้ดังรูป สร้างรูปสามเหลี่ยม XYZ โดยให้ YZ เท่ากับ A หน่วยค่ะ และความยาว XYZ เท่ากับความยาว YZX เท่ากับความยาว KLM และบอกด้วยว่ารูปสามเหลี่ยม XYZ เป็นรูปสามเหลี่ยมชนิดใด โอเคนะคะ โจทย์ในข้อที่ 2 เราจะเริ่มทำเลยค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ค่ะ ลากรังสี YZ ให้ยาวพอสมควรค่ะ ลากแล้วใช่ไหมคะ ขั้นตอนที่ 2 ค่ะ กางวงเวียนรัศมียาวพอสมควรค่ะ จากรูปที่กำหนดให้ใช้จุด L เป็นจุดศูนย์กลางค่ะ เขียนส่วนโค้งตัดที่รังสี LK ค่ะ และก็รังสี LM ที่จุด D แล้วก็จุด E ค่ะ โอเคนะ ขั้นตอนที่ 3 ค่ะ ให้เรากางวงเวียนรัศมียาวเท่ากับความยาวของส่วนของเส้นตรง LE ใช้จุด Y เป็นจุดศูนย์กลางค่ะ เขียนส่วนโค้งตัดที่รังสี YZ ที่จุด S ค่ะ ได้ไหมคะ ขั้นตอนที่ 4 ค่ะ ให้หนูกางวงเวียนรัศมียาวเท่ากับความยาวของส่วนของเส้นตรง LE ค่ะ ใช้จุด S เป็นจุดศูนย์กลางค่ะ เขียนส่วนโค้งตัดส่วนโค้งแรกที่จุด X ค่ะ โอเคนะคะ ในขั้นตอนที่ 4 ทันไหมคะ ต่อไปขั้นตอนที่ 5 ค่ะ ลากรังสี YX จะได้ XYZ ที่ความยาว XYZ เท่ากับความยาว YZX เท่ากับความยาว KLM โอเคนะ ทันไหมคะ รูปภาพสองรูปนี้จะเท่ากันแล้วนะคะ ได้ดังที่โจทย์ให้มาเลยค่ะ ต่อไปโจทย์ถามว่าในรูปภาพที่เราสร้างในข้อที่ 2 นี้จะเกิดเป็นสามเหลี่ยมชนิดใดใช่ไหมคะ ขั้นตอนที่ 6 ค่ะ ให้ลากส่วนของเส้นตรง yx จะได้ yx เท่ากับ xc เท่ากับ cy ค่ะ ดังนั้นรูปสามเหลี่ยม xyz จึงเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วค่ะคำว่าสามเหลี่ยมหน้าจั่วมีความหมายว่ายังไง สามเหลี่ยมหน้าจั่วก็คือด้านสองด้านยาวเท่ากัน โอเคนะคะ ก็คือความยาวของ yx กับความยาวของ yc ความยาวนี้จะเท่ากัน ส่วน xc จะสั้นกว่าความยาว yx กับความยาว yc ค่ะ เราเรียกรูปภาพนี้ที่เราสร้างขึ้นมาว่ารูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วค่ะ เรียนกันค่ะ เราจะเรียนกันในเรื่องของการแบ่งครึ่งมุมที่กำหนดให้ค่ะ การแบ่งครึ่งมุมที่กำหนดให้ในคาบนี้ที่เราเรียนกันนะคะ การแบ่งครึ่งมุมที่กำหนดให้ ถ้ากำหนดมุม ABC ให้ดังรูป นักเรียนสามารถแบ่งครึ่งมุม ABC ออกเป็น2ส่วนดังนี้ค่ะ อันนี้จะแบ่งออกเป็น2ส่วนนะคะ ขั้นตอนที่1ค่ะ กางวงเวียนรัศมียาวพอสมควรค่ะ ใช้จุด B เป็นจุดศูนย์กลางค่ะ เขียนส่วนโค้งตัดที่รังสี BA และรังสี BC ที่จุด D และจุด E ตามลำดับค่ะ ขั้นตอนที่2ค่ะ กางวงเวียนรัศมียาวพอสมควรค่ะ ใช้จุด D และจุดเป็นจุดศูนย์กลาง ใช้จุด D เป็นจุดศูนย์กลาง เขียนส่วนโค้ง โอเคนะคะ ใช้จุด D เป็นจุดศูนย์กลางและเขียนส่วนโค้งค่ะ ขั้นตอนที่3ค่ะ กางวงเวียนรัศมียาวเท่าเดิมค่ะ ใช้จุด E เป็นจุดศูนย์กลางค่ะ ใช้จุด E เป็นจุดศูนย์กลาง เขียนส่วนโค้งตัดส่วนโค้งเดิมที่จุด M ค่ะ โอเคนะคะ ในขั้นตอนที่3ได้ส่วนโค้งมาแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ ในขั้นตอนที่4ให้นักเรียนลากส่วนของเส้นตรง BM จะได้ส่วนของเส้นตรง BM แบ่งครึ่ง ABC โอเคไหมคะ ทำให้ความยาวของมุม ABC เท่ากับความยาวของมุม MBC ค่ะ ต่อไปค่ะ ทีนี้เราจะมาแบ่งรูป ABC นี้ แบ่งออกเป็น4ส่วนค่ะ ถ้ากำหนดมุม ABC ให้ดังรูป นักเรียนสามารถแบ่งครึ่งมุม ABC ออกเป็น4ส่วนดังนี้ค่ะ กางวงเวียนรัศมียาวพอสมควรค่ะ ใช้จุด B เป็นจุดศูนย์กลาง เขียนส่วนโค้งตัดที่รังสี BA และรังสี BC ที่จุด D และก็จุด E ตามลำดับค่ะ ในขั้นตอนที่1นะคะ ขั้นตอนที่2ค่ะ กางวงเวียนรัศมียาวพอสมควร ใช้จุด D และจุด E เป็นจุดศูนย์กลาง กางวงเวียนมีความยาวเท่ากันค่ะ โอเคนะคะ เขียนส่วนโค้งตัดกันที่จุด F และลากส่วนของเส้นตรง BF ตัดส่วนโค้ง ED ที่จุด G ค่ะ ในเส้นสีแดงนะคะ ก็คือลากจาก B ไป F จะมีส่วนตัดโค้งอยู่ที่ ED ที่จุด G เห็นใช่ไหมคะ ขั้นตอนที่ 3 ค่ะ ใช้จุด G และจุด E เป็นจุดศูนย์กลางค่ะ ใช้จุด E และจุด G เป็นจุดศูนย์กลาง กลางวงเวียนมีความยาวเท่ากันค่ะ เขียนส่วนโค้งตัดกันที่จุด H ลากส่วนของเส้นตรง BH ค่ะ โอเคนะคะ เส้นสีฟ้าค่ะ อันนี้เราจะได้มา 3 ส่วนแล้วนะคะ แต่ใน 3 ส่วนยังไม่เท่ากันทุกส่วนค่ะ ต่อไปค่ะ ขั้นตอนที่ 4 ใช้จุด G และ D เป็นจุดศูนย์กลาง G และ D นะคะ คือตรงนี้นะคะ ใช้ D และ G ตรงนี้เป็นจุดศูนย์กลาง กลางวงเวียนมีความยาวเท่ากันค่ะ เขียนส่วนโค้งตัดกันที่จุด K เขียนส่วนโค้งตัดกันที่จุด K ตรงนี้นะคะ ลากส่วนของเส้นตรง BK จะได้มุม ABC แบ่งเป็น 4 ส่วนที่เท่ากันตามต้องการเลยค่ะ นักเรียนเห็นแล้วใช่ไหมคะ ใน 2 ข้อ ข้อที่ 1 ตัวอย่างที่เชื่อให้คือ แบ่งครึ่งเป็น 2 ส่วน เท่าๆกัน ส่วนตัวอย่างที่ 2 ก็คือ แบ่งครึ่งเป็น 4 ส่วนเท่าๆกัน โอเคนะคะ มีใครสงสัยตรงไหนไหมคะ ถ้านักเรียนไม่สงสัยนะคะ หรือสงสัยให้นักเรียนย้อนกลับไปดูนะคะ แล้วก็มาทำแบบฝึกหัดกันค่ะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ม.1 เล่ม 2 ค่ะ เปิดไปหน้าที่ 62 แบบฝึกหัดที่ 4 ค่ะ แบบฝึกหัดที่ 4 หน้า 62 นะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ แบ่งมุม ABC ที่กำหนดให้ออกเป็น 2 ส่วนที่เท่ากันค่ะ ดังรูปภาพเลยค่ะ ให้นักเรียนมาแบ่งครึ่งนะคะ แบ่งออกเป็น 2 ส่วนเท่าๆกัน ข้อที่ 2 ค่ะ ให้นักเรียนแบ่งมุม PQR ที่กำหนดให้ออกเป็น 4 ส่วนที่เท่ากันค่ะ โอเคนะคะ รูปแรกแบ่งออกเป็น 2 ส่วนที่เท่ากัน รูปที่ 2 แบ่งเป็น 4 ส่วนที่เท่ากันนะคะ นักเรียนลองทำดูนะคะ ส่วนในวันนี้ครูลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ